โอเค ถึงเลย โอ๊ย เออ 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 อะไรไอ้หมอรักเนี่ย What the ตัวอะไรเด็ด แกต้องตาย โอ้ไม่ไม่น่ามาเลยอ่า อ่า เออ นายก็ต้องตาย เคยผ่าน เออ เคยผ่านมาแล้วหลายรอบ เออ โอ้ยกระดูกหักรีไว้นะไปทางนู้นเลยก่อนที่มันจะตามมา คือคิดว่าจะตามมาเนี่ยหรอกเนี่ยนะ นายต้องไอ้เนี่ยเออ เออ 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 ไม่ละเราต้องโทรหาไอ้ปืนแล้วแหละ เฮ้ยไอ้สมชายสิเออลืมชื่อผิด ไอ้สมชายสมชายวันไอ้ตามไอ้ข้าวโพดแมนมาให้ฉันหน่อยได้ไหม โอ้ได้เลย อ้าวไปไหนแล้วเนี่ย เออแล้วไปบอกได้เงินเนี่ย โอ้เลิกไปได้เลิกเลิก โอ้โห เอาละใครกันแน่ที่ เอาละ เดือด เออ มีอะไรที่ด้วยคุณได้เลยอยู่เป็น นายใช่ไหมที่เป็นคนเรียกฉันมา ว่าแต่ทำอะไรกันเพื่อน แกต้องตายเออ ตาย เออ ไปไหนแล้ว อะไรก็เลยมานี่เลย นั่นน่ะ มา เออ กระชังตีแบ็ก นี่มันของรุ่นใหม่นี่นะ เอ้ไม่ใช่มัน เป็นพิมพ์นี่นะ เออ น้อย ต้องเจอกับ เอื้อ
โอเค
คูณสองนี่นะ
ผมยังไม่ทราบเลยว่าหญิงคนนี้เขาเป็นมือผม
อ้าว
แล้วผมก็ยังไม่
หาย
ทำอะไรกับผมบ้าง ก็คือ เขาก็บอกว่า
ว้าทำไมฉันต้องเป็นวันนี้ด้วยเนี่ยแล้วไอ้นั่นไปไหนแล้วเนี่ย
เอาไปกูเอาตอบผมก่อนทำไมต้องชวนเขาไปที่รีสอร์ท ผมว่าไม่ได้ว่าจะชวนที่ไปรีสอร์ทอย่างนั้นนะครับก็คือหมายความว่ามันต้องทำพิธี
เพื่อฉันยังอยู่แต่ฉันโอ้โหไม่เกินอีก
คุณต้องทำพิธีที่มิดชิด
เออ
ไม่ใช่ตำหนักเพราะตำหนักเรามัน
เออ
ก็คือพูดง่ายๆเนาะก็คือ
เอาละเดี๋ยวฉันต้องไปแล้วแหละ
ก็คือ
เอาละวันดีก็ตึกก็ตึงอ้า
เฉยๆไม่ได้จะไป
เออ
ก็คือ ก็อีกเรื่องหนึง เพื่อทำพิธีอะไรเอาผมถามแค่นี้
I am die.